เอาเลยเปล่าวันนี้เราทำอะไรกันดีไหลแรงปะ
ได้ดิ
ขอขึ้นหรือขอลงดี
ขอขึ้นดีกว่า
ขอขึ้นนะ เอาดีอ่ะกดเลย
ลุยลุย
Welcome to Arena of Valor.
ทำไมคุณเน็ตเงียบจังครับ
ตั้งใจอยู่ตั้งใจอยู่ ตึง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 
<laughs> ตึงตึงโป๊ะ
ต้นมังกรนี้มีปะมังกรอะ
มี
ป้อมเลนมังกรของเรา ถูกโจมตี
โอ้
Enemy triple kill.
สวยไหม
Enemy double kill.
อยากกลับบ้านจังเลย
Destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
โดนแล้ว
ของเรา
ได้ โอ้
You have been defeated.
พี่แม่งวงแตกอะวงแตกเลย รีบจบเกมได้มาแบตจะหมด
Have been defeated.
ได้ ถอยถอยถอย
You have been. You have been defeated.
เอาบู นี่
Shut down.
อุ้ยกูตายกูบอกเลยช็อตนี้
Enemy double kill.
เดี๋ยวรอ
Enemy
ขึ้นไม่ได้ดันดัน
แพนด้ามีเกิดมีเกิด เอาแพนด้ามีเกิดแพนด้ามีเกิด แพนด้ามีเกิด
You have been defeated.
โอ้ย
Shut down.
เฮ้ยบ้านบ้านบ้าน ชิบหายละ <laughs> ชิบหายละ เหี้ย เพลินหน่อย เดินเพลินเลย สนุกกันไหมครับทุกคนเป็นไงบ้างครับรับชมคลิปนี้ ขอให้มีความสุขนะครับเพราะผมไม่มีความสุขเลย หัวลุ่มๆแล้ว บ๊ายบายครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย